เน้นๆเลยเนาะแม่อ๊อฟ2งวดติดแล้ว
ใช่ 89กับ
อ่า
68
ค่ะ
ใช่เสี่ยงแล้วงวดสุดท้ายของปี
ค่ะ
พศเก่ากับพศใหม่บ่
อืม <laughs> สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
24กับ2
Kap tan dam sing นะคะตอนนี้นะคะเราก็เดินทางกันมาถึงบ้านแม่อ๊อฟแล้วนะคะเนาะ เราก็จะมาตามตัวเลขนะคะตำลาวของแม่อ๊อฟนะคะหลังจากเข้ามาแล้วนะคะล่าสุดเนาะ2งวดติดแล้วนะคะล่าสุดก็86เนาะ ใครที่ได้โชคได้ลาภกับแม่อ๊อฟนะคะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยเนาะ ส่วนใครนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะถ้าใครกดไลค์กดแชร์แล้วนะขอให้เฮงๆปังๆนะคะเนาะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพา FC ไปตามแนวทางตำลาวของแม่อ๊อฟนะคะงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2567 นะคะเราก็จะส่งท้ายปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแล้วนะคะ FC วันนี้แม่อ๊อฟได้ตัวไหนเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะนะคะตอนนี้เราก็อยู่กับแม่อ๊อฟเนาะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเข้ามาแล้วก็ฝากคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ออฟกับแอดมินด้วยนะคะ ใครที่ติดตามแม่ออฟ แม่ออฟฝากเป็นแนวทางแม่ออฟไม่รู้หรอกว่าหวยจะมาตัวไหนเลขจะมาตัวไหน
ค่ะ
เป็นเลขที่แม่อ๊อฟชอบ
ใช่เป็นเลขที่แม่ออฟชอบส่วนตัว
ส่วนตัว
ค่ะเป็นตัวเลขชอบเนาะแม่ออฟเนาะใครชอบก็สามารถตามได้นะคะใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านนะคะเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เป็นยังไงบ้างคะแม่ออฟงวดที่แล้วเนาะได้ยินว่าปังกันทุกคนเลย
ใช่ใช่
หลังจาก ก็ได้โชค2งวดติดแล้วเนาะ
สถิติใหม่
ใช่สถิติใหม่
เนาะ ก็ต้องบอกว่าก็มีเข้ามีหลุดบ้างเป็น
ก็ ใช่
ใช่
ธรรมดา
ก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะ
ใช่
ใช่แต่ว่าที่เข้าเน้นๆก็คือ2งวดติด
ใช่ค่ะเน้นๆเลยเนาะแม่ออฟ2งวดติดแล้ว
ใช่ 89กับ68
ค่ะ89กับ68นะคะเน้นๆเลย งวดนี้ เดี๋ยวขอดูหลักฐานเก่าก่อนค่ะแม่ออฟของงวดที่แล้วเนาะแม่ออฟวงให้ เน้นๆนะคะตัวนี้เลย นี่นะอยู่ด้านบนนะคะงวดที่แล้วแม่ออฟให้68เนาะแม่ออฟ
ใช่
ของงวดที่แล้วนะคะอันนี้เนาะแล้วก็ มีหลักฐานอยู่เดี๋ยวเราจะตามต่อวันนี้เลย มี FC ถูกกันเยอะไหมคะแม่ออฟงวดที่แล้ว
ถูกเยอะ
เห็นปังกันอยู่เนาะงวดที่แล้วนี่
ใช่ ใช่ใช่
เป็นไงบ้างคะได้ เสี่ยงหมอนหรือยังคะวันนี้
ใช่เสี่ยงแล้วงวดสุดท้ายของปี
ค่ะงวดสุดท้ายของปีเนาะ
ต่ำสุดท้ายของปีนี้
ของขวัญปีใหม่ให้ FC
ของขวัญปีใหม่ให้ FC สิ
ค่ะ ขอของขวัญปีใหม่ให้ FC นะคะเอางวดนี้ ขูดหรือยังคะแม่ออฟ
ยัง
อ้าวลุ้นไปพร้อมกันอีกแล้วนะคะ
เมื่อวานนี่เสี่ยง จุดธูปขอรัฐบาลอยู่ เมื่อวานวันพระ
ค่ะ
ก็ได้ 998
เอา
นะ หรือว่าจะตามลาวตามไทยบ่ ไม่แน่เด้อ
ของเฮาหยังก็289 เก้ากับเป็ดมาจากโคนวัดนี่เนาะ
จะให้แม่ออฟนะคะ ขูด นี่ครับ จะเป็นบัตรขูดแบบนี้นะคะ เลขของแม่ออฟนะคะ โอเคค่ะ เริ่มเลยค่ะแม่ออฟ ตอนนี้ก็ทำการขูดบัตรนะคะ ในนั้นก็จะมีตัวเลขนะคะ ซ่อนอยู่นะคะ เรียบร้อย
พศเก่ากับพศใหม่บ่
<laughs>
24กับ25นี่บ่
โอ้24กับ25นะแม่ออฟบอก
67กับ68ก็ออกแล้ว <laughs>
นี่นะคะบัตรขูดเนาะ นี่ เดี๋ยวให้แม่ออฟเขียนให้ในกระดาษชัดๆ แล้วก็จะให้เน้นงบน้อยให้ FC นะคะ ก่อนจะหมดปีเนาะ จะส่งท้ายปีเก่าแล้วนะ FC เนาะ นี่ ปากกาแดงหมาน
ของแท้เลย
ย้ำใครกดไลค์กดแชร์ขอให้มีโชค
ใช่
ต้องฝากกดไลค์ไว้ด้วย เดี๋ยวจะหาคลิปไม่เจอ
ใช่ ใครที่ ดูคลิปแล้วนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ถ้าใครกดไลค์กดแชร์แล้วขอให้มีโชคมีลาภนะคะเนาะ ขอให้เฮงเฮงปังปังนะคะ ต้องขอบอกเนาะว่า FC ทุกท่านนะคะ ต้องดูคลิปให้จบนะคะเนาะอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ
ใช่
จะได้รับชมแบบเต็มๆนะคะเสียเวลาสักนิดนึงนะคะเนาะเผื่อได้โชคได้ลาภไปกับแม่ออฟนะคะ บางทีแม่ออฟไม่ได้เขียนลงกระดาษเนาะอาจจะพูด นะคะ เจียดเวลาดูสักนิดนะโชว์นะคะ นี่เป็นเลขที่บัตรคูดนะคะ แล้วก็มีเลขชอบใช่ไหมข้างบนอ๋อ
859นี่แหละ
859
ชอบ859
แม่ออฟชอบ859เหรอคะ แล้วก็643นะส่วนเลขบัตรขูดนะคะ243แล้วก็85นะคะ อีกบัตรหนึ่งนะคะก็225แล้วก็74นะคะอ่ะเดี๋ยวให้แม่ออฟวงให้เน้นๆเลยค่ะงวดนี้เนาะขอให้ปังๆนะคะส่งท้ายปี เอาเดี๋ยวรอดูชัดๆพร้อมกันนะคะแม่อ๊อฟวงให้นะ3ตัวแล้วก็2ตัว มีเพิ่มมา96เหรอคะแม่อ๊อฟ
ใช่
ชอบเหรอคะหรือว่ามาจากไหนคะน่ะ
ใช่ใช่ กลัวตัดไม่เป็น
อ๋อตัดให้เนาะ
ใช่กลัวตัดไม่เป็น
นี่ก็จะเข้ามา
ถ้าตัดสี่ตัวก็ลองใส่ดูด้วยนะ แล้วใครชอบสี่ตัวนี่8596
เผื่อชอบ4ตัว8596เนาะแม่อ๊อฟ
ตัดเลยนี่ตัดจากนี้แหละเล่นก็ได้ถ้าไม่เอาตัวนี้ก็ตัดแค่สี่ตัวนี้กลับไปกลับมามันก็ได้ตัวนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ2ตัวเน้นๆนะคะก็คือ85แล้วก็96นะคะ3ตัวที่เน้นก็คือ859นะคะทุกท่านเนาะ
ใช่ เพราะชอบงวดที่แล้วก็96กับ86
อ๋อ
คิดว่ายัง
ยังจะมา
ใช่เพราะเมื่อวานนี่เสียงทายจุดธูปวันพระก็998อีกนะ กลัวมันกลับหัวกลายเป็น96เป็นอะไรสักอย่างนี่แหละ
998 อันนี้นะคะ
แต่ระวังระวังที่แม่ออฟปล่อยไทยระวังจะมาลาวด้วยเด้อ
เนาะว่า
ใบ
ได้ลงไปแล้วเนาะรัฐบาลไทยนะคะ FC
ใช่ ใช่เจ็ด ใช่749กับ92รัฐบาลไทยนะ
อ่ะ เดี๋ยวให้ FC
ระวังแต่มันจะมาลาว
แคปแป๊บหนึ่งนะคะนี่ อ่ะแคปเอานะคะเผื่อใครไม่เห็นนะคะนี่ซูมให้ชัดๆเลย อ่ะแคปนะคะทุกท่านแคปเนาะ แคปหน้าจอเลยเด้อ ดูชัดๆเลยนะคะ วงนะคะ85แล้วก็96นะคะส่วน3ตัววงที่859นะคะหรือว่าใครจะไปตัดจาก3ตัวนั้นตัด ซื้อ2ตัวก็ได้นะคะ FC โอเคค่ะ
ใครที่มีงบก็ วินเลยในนี้ก็ได้จับจะชอบ74ก็เอา74แล้วแต่ใครชอบ
แล้วแต่ชอบเนาะแม่อ๊อฟ
ใช่แล้วแต่ชอบค่ะชอบไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่
แต่ละคนแต่สำหรับแม่ออฟชอบนี่แหละตัวนี้กับตัวนี้
อ่ะโอเคค่ะจะติดต่อเบอร์โทรเนาะเบอร์โทรอะไรคะแม่อ๊อฟ
0990738205
ค่ะติดต่อมาที่เบอร์นี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรโดยตรงแล้วก็เบอร์โทร add ไลน์ได้เลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ติดต่อแม่ออฟโดยตรงเลยนะคะส่วนใครที่อยากจะติดต่อทำบุญร่วมทำบุญนะคะเนาะซื้อผลไม้ถวายปู่ย่านะคะเนาะ ได้ ตัวเลขกันแล้ว เดี๋ยวให้แม่อ๊อฟฝากอะไรถึง FC บ้างคะนี่ก็
อวยพรปีใหม่ FC หน่อย
ค่ะอวยพรปีใหม่แล้วเนาะ
งวดสุดท้ายของปีแล้ว
ค่ะ
วันนี้ก็งวดสุดท้ายของปี ขอให้ทุกคนปังๆต้อนรับปีใหม่ด้วยกันนะคะ
ใครกำลังเดินทางก็ขอให้รับโชคก่อนกลับบ้านเนาะมีเงินเติมน้ำมันในการเดินทางกลับ
ใช่
ใช่ค่ะที่กำลังเดินทางกลับบ้านอยู่ก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ FC เนาะ อ่ะวันนี้ก็ได้ตัวเลขนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ จากแม่อ๊อฟนะคะเป็นตัวเลขที่ชอบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะ อ่ะแอดมินก็ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ